มาดูครับ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ ชื่อเรื่องว่าสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนะครับ สมการ เชิงเส้น สองตัวแปร ลักษณะสมการครับ หนึ่ง x ยกกำลังหนึ่งครับ สอง y ยกกำลังหนึ่ง สาม x กับ y เนี่ย ต้องบวกลบกันเท่านั้น X กับ y ต้องบวกลบกันนะครับ แล้วก็ x กับ y เนี่ย ห้าม ห้ามคูณ ห้ามหารกัน ถึงจะเป็นสมการ ที่เรียกว่าสมการเชิงเส้น หรือเป็นสมการที่ เอาไปวาดกราฟแล้วแล้ว เป็นกราฟเส้นตรงครับ มาดู ทีนี้ ลักษณะกราฟบ้าง ลักษณะกราฟ <coughs> ก็เหมือนเดิมนะครับ วันที่เท่าไหร่ แล้วก็งานที่เท่าไหร่ ลักษณะกราฟก็คือเป็นกราฟเส้นตรง เส้นตรงอาจจะ <coughs> มีหลายรูปแบบครับ ถ้าความชัน เป็นบวก ความชันเป็นบวก สมการก็ กราฟก็ จะเฉียงขึ้นไปทางขวาแบบนี้เป็นกราฟเส้นตรงนะครับ ต่อไป ถ้าความชันเป็นลบ ก็จะเฉียงลงทางขวา ต่อไป ถ้าความชัน เท่ากับศูนย์ ถ้าความชันเท่ากับศูนย์ก็คือเป็นเส้นแนวนอน แต่ถ้า ไม่มีความชัน จะเป็นเส้นกราฟที่เป็นแนวตั้ง โอเคไหม ทีนี้เรามาดูครับ ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ ระหว่าง ความสัมพันธ์ ระหว่าง สมการ และกราฟครับ โอเค ก็มาดูตัวอย่าง อย่างเช่น ครูมีสมการแบบนี้ครับ ตัวอย่าง x บวก y แล้วเป็นสาม x บวกเป็นแล้วเป็นสามเนี่ย มีทั้ง x มีทั้ง y มีทั้ง แล้วก็ x ยกกำลังหนึ่ง y ยกกำลังหนึ่งแล้วก็ x กับ y บวกลบกัน แบบนี้เรียกว่าสมการเส้นตรง เราสามารถเอามาเขียนกราฟได้ เวลาเขียนกราฟเราจะเขียนยังไงมาดูนะครับ เราเขียนว่าค่า x ค่า y ค่า x ค่า y ถ้าค่า x เป็น จริงๆเป็นอะไรก็ได้นะครับ เป็นอะไรก็ได้ สักสามตัว หรือสี่ตัวหรือห้าตัวก็แล้วแต่เนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ย แค่สองตัวก็เพียงพอครับ แค่สองตัวก็เพียงพอ มาดูครับ ถ้าครูให้ x เป็นศูนย์ดูนะครับ ให้ x เป็นศูนย์ ให้ x เป็นศูนย์ อะไรบวก ศูนย์บวกกับอะไรแล้วกลายเป็นสาม แสดงว่า y ก็ต้องเป็นสามครับ x ศูนย์ y สาม โอเคไหม ต่อไป ถ้า x เป็นหนึ่ง พูดถึง x เป็นหนึ่ง ถ้า x เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกกับอะไรถึงจะกลายเป็นสามเพราะฉะนั้นก็กลายเป็น สอง ต่อไป ถ้า x เป็นสอง ถ้า x เป็นสอง สองบวกกับอะไรถึงจะกลายเป็นสามก็ต้องบวกกับหนึ่ง โอเค แล้วก็ ไม่จำเป็นต้องเป็นศูนย์หรือบวกเท่านั้นครับเป็นลบก็ได้ โอเค มันก็จะกลายเป็นลบหนึ่งตรงนี้ ถ้า x เป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่งบวกอะไรถึงจะกลายเป็นสาม สี่ ลบหนึ่งบวกสี่กลายเป็นสาม แบบนี้ครับ พอเรารู้ค่า x ค่า y มันก็จะออกมาเป็นคู่อันดับครับ มันก็จะออกมาเป็นคู่อันดับ อันแรกสีเขียวนี่นะ ลบหนึ่งสี่ อันถัดมา x เป็นศูนย์ y เป็นสาม อันถัดมา x เป็นหนึ่ง y เป็นสอง อันถัดมา x เป็นสอง y เป็นหนึ่ง คู่อันดับนะครับ เวลาเราเขียนคู่อันดับแบบนี้เป็นเรื่องใหม่สำหรับเรา ตัวหน้าคือ x ตัวหลังคือ y โอเคไหมครับตัวหน้าคือ x ตัวหลังคือ y แล้วเราก็จะเอามาเขียนกราฟครับ เอามาเขียนกราฟ เรามาเขียนกราฟ กราฟก็จะแบบนี้ครับ แกน y แล้วก็แกน x แบบนี้ ก็ขีดให้ แกนที่เป็นแกนนอน เรียกว่าแกน x ครับ แกนตั้งเรียกว่าแกน y โอเค ทีนี้ ทางขวามือของ x ทางขวามือของ x หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนจะเขียนไปเท่าไหร่ก็ได้ครับที่เราจะใช้เนี่ยตัวเลขที่เราใช้มีอะไรบ้างครับ ตัวที่จะใช้ก็มีแค่นี้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเขียนเกินนี้ก็ได้โอเคเนาะ แต่จะเขียนเกินไปสักนิดหนึ่งก็ได้ครับ ตรงกลางคือศูนย์เนาะ แล้วก็ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบห้า ขึ้นบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงล่าง ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ อือฮึ พอเราได้แบบนี้เสร็จ เราก็เอาจุดแรกมาใส่ครับ จุดแรกก็คือจุดสีเขียวนั้น x เป็นลบหนึ่ง x เป็นลบหนึ่ง ทุกคนดูนะ x เป็นลบหนึ่ง นี่ x x เป็นลบหนึ่ง y เป็นสี่ y เป็นสี่ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นสี่ครับ เราอาจจะเขียน เส้นประไว้ก็ได้ครับ x เป็นลบหนึ่ง y เป็นสี่ กลายเป็นจุดสีเขียวจุดนี้ ต่อไปผมขอเปลี่ยนสีแล้วกัน เป็นสีม่วง ต่อไปจุดสีม่วง x เป็นศูนย์ y เป็นสาม x เป็นศูนย์ y เป็นสามคือตรงนี้ สีม่วง ต่อไป x เป็นหนึ่ง y เป็นสองเปลี่ยนสีหน่อย เป็นสีส้มแล้วกัน x เป็นหนึ่ง y เป็นสอง x เป็นหนึ่ง y เป็นสองจุดสีส้มคือจุดนี้ ต่อไปตัวสุดท้าย เป็นจุดสีน้ำเงินแล้วกัน x เป็นสอง y เป็นหนึ่ง x เป็นสอง y เป็นหนึ่ง จุดสีน้ำเงิน เห็นไหมครับ จุดมันจะเรียงกันหมดเลย จุดมันจะเรียงกันหมดเลย พอแบบนี้เสร็จ เราก็ ลากเส้น ผ่านทั้งทั้งทุกจุด ปกติ ถ้าเราทำถูก ทุกจุดมันต้องอยู่ในแนวเดียวกัน ทุกจุดมันต้องอยู่ในแนวเดียวกัน แบบนี้ครับ โอเค อือฮึ ก็ประมาณนี้ครับ เราก็จะได้เป็นเส้นตรงออกมานะ โอเค จบไปข้อที่หนึ่ง วันนี้ ก็จะให้รู้ประมาณนี้นะครับแบบฝึกหัดก็จะประมาณนี้ มีใครมีข้อสงสัยอะไรไหม เดี๋ยวครูจะส่งรูป ไปในกลุ่ม โอ้ เดี๋ยวส่งตามไปทีหลัง โอ้อยู่ละ นำออกหน้านี้ เป็นรูปภาพ เนี่ย ทีนี้ แบบฝึกหัดครับ ครูจะบอกว่าการที่เราจะวาดกราฟ ไม่จำเป็นต้อง วาดหลายจุด เราวาดแค่สองจุดก็พอครับ อย่างเช่นแบบนี้ครับ ตรงนี้ แต่ตรงนี้ไม่ต้องก็ได้มีแค่ จุดสีเขียวกับจุดสีม่วงเนี่ยเราก็ลากได้แล้วใช่ไหมครับ มีแค่จุดมีแค่สองจุดมันก็ลากได้แล้วเพราะฉะนั้น ในแบบฝึกหัด จะให้เขียนแค่สองจุดพอครับ มาดูแบบฝึกหัดครับ แบบฝึกหัด ข้อที่หนึ่ง x ลบสามเอ้ย x ลบ y เท่ากับสอง แบบนี้โจทย์คือ x ลบ y เท่ากับสอง เราก็มาเขียน ค่า x ค่า y เขียนห่างๆก็ได้นะครับ เขียนช่องใหญ่ๆหน่อย เอาแค่สองพอ แล้วก็เอาเลขอะไรก็ได้ ถ้า x เป็นสอง ถ้า x เป็น ไม่ต้องติดกันก็ได้นะครับสองกับห้าก็ได้อะอย่าเอาตัวเลขเยอะ ไม่งั้นกราฟเราจะกว้าง เอาพวกหนึ่งสองสามสี่ลบหนึ่งลบสองนี่นะครับสองสี่เอาสองกับสี่ก็ได้ อะไรก็ได้นะ ที่อย่าเยอะเกินไป เพราะไม่งั้นกราฟเรามันจะกว้างเกิน มันจะวาดยากนะ ทีนี้ครูก็เห็นแล้ว ถ้า x เป็นสอง สองลบด้วยอะไร ถึงจะกลายเป็นสองอธิวัตรสองลบอะไรกลายเป็นสองครับ Hello อธิวัตรสองลบอะไรกลายเป็นสองคนอื่นสองลบอะไรกลายเป็นสองครับ
ศูนย์ค่ะ
โอเคสองลบศูนย์ครับแสดงว่าถ้า x เป็นสอง y เป็นศูนย์ต่อไปถ้า x เป็นสี่ล่ะ ถ้า x เป็นสี่ สี่ลบด้วยอะไรถึงจะกลายเป็นสองครับ ใครก็ได้ครับตอบมาหน่อย
สองค่ะ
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 สองครับ
สองครับ
สี่ลบสองครับแบบนี้เราก็ได้จุดละ จุดแรกคือคู่อันดับสองศูนย์คู่อันดับเนี่ยมันจะเป็นจุดนะครับ คู่ถัดมาเป็นคู่อันดับสี่สองโอเคไหม พอเป็นแบบนี้เสร็จ เราก็เอามาวาดกราฟครับ ถ้าตัวเลขเราไม่เยอะก็ไม่ต้องวาดกราฟเยอะครับ เนี่ยมันถึงแค่สี่ใช่ไหมทำถึงแค่สี่ก็ได้หนึ่งสองสามสี่ต่อไป y มันใช้แค่ศูนย์กับสองตรงนี้ศูนย์เนาะตรงนี้ ตรงนี้หนึ่งตรงนี้สองต่อไปจุดสีเขียว x เป็นสอง y เป็นศูนย์ x เป็นสอง y เป็นศูนย์จุดสีเขียว x เป็นสอง y เป็นศูนย์แกนนอนคือแกน x แกนตั้งคือแกน y ต่อไปจุดสีม่วงครับ x เป็นสี่ y เป็นสอง x เป็นสี่ y เป็นสองแบบนี้รู้สองจุดเราก็สามารถลากได้เลยครับ ลากเส้นตรงได้เลย ลากเส้นตรงผ่านจุดสองจุดนั้นนะครับ แบบนี้ จบ โอเค ข้อที่หนึ่งผ่านไป ทีนี้คุณท่านนักเรียนลองทำครับ นี่คือแบบฝึกหัดครับสี่ข้อ มีใครมีข้อสงสัยไหม มีใครมีข้อสงสัยไหมครับ ไม่มีเนาะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราก็ไปลองทำครับ ส่งใน Classroom เหมือนเดิม เดี๋ยวครูดูก่อน
ได้
Classroom มันคืองานที่เท่าไหร่นะครับ ในสมุดเรางานที่เท่าไหร่
สิบสามค่ะ
อันที่แล้วสิบสองอันนี้จะเป็นสิบสามใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค อันนี้คืองานวันที่งานที่สิบสามของวันที่สิบแปดมกราคม หกห้า เนาะ แบบฝึกหัดก็มีสี่ข้อแป๊บเดียวเสร็จนะครับ ใครทำเสร็จแล้วอยากให้ครูดูว่าถูกไหม ก็ส่งมาให้ครูดูครับ ส่งในอันส่งงานอะนะ โอเคเนาะ โอเค มีใครจะทำอะไรไหมครับ ไม่มี อ่ะ งั้นวันนี้ก็พอแค่นี้ครับ
สวัสดีค่ะ
รีบได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ